พี่น้องครับพอดีแวะมา หายาย ที่แวะมา บ่แม่นหยังเด้ มื้อวานนี่มาหายายบ่พอ บ่พอ บัดที่นี่ฝนตกนะหลบฝนนะ มื้อวานนี่เป็นหยังกว่ายาย
ไปหน้าหายายไหม
เออไปนะอืม ได้หยังกินนะบัดที่นี่
ไปงมหอย
ได้หยังกิน
ตำมะคุ้งแกงผักหลีกอันนี้ลวกดอกแค่เก็บมากแค่เมื่อวานนี่ก็เลยบ่ใส่จานที่ใส่ถุงเอาไปหน้าน้ำมาสั่น
นี่ เออเออ บักม่วงเนี่ยม่วงน้อย
มองน้อยมองสุกคนกินกับเขา
พี่น้องครับนี่แหละครับบักม่วงที่เว้าให้พี่น้องฟังครับบักม่วงมื้อนี้มันสิปาดมันว่าย้ายเขาปาดปั๊บนี่ปาดแล้วเขาก็บีบเอาไหนออก
จ้ะ บีบไปเขา
เออแล้วก็ ให้ย้ายสาธิตให้เบิ่งแน่ครับให้พี่น้องสิได้เข้าใจ
ตักมันเป็นหยังค่ะบ่กินกะมันบ่แซ่บพอกินแล้วนะหมักม่วง
เออบีบบีบไหนออก บีบไหนออกเออ ครับพี่น้องครับอ่าเดี๋ยวสิย้ายสาธิตให้คือนี่บักเขาเอิ้นบักม่วงน้อยที่ว่า
จ้า
ไอ้ตะกี้นี่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็เอาแต่บักม่วงนี่แหละมันอันอันเอาเอาเข่ายัดบ่ย้ายไปที่นี่
เอ้า
นี่พี่น้องครับปาดแบบย้ายโอ้มันเรียบแดงจึงครึ่งเถอะเนาะ
นี่ล่ะ ลูกไผ่ข่อยมักมักบายเขาว่าสั่นไอ้อ้อย
อืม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 
เมืองอุดรเพิ่นมักกินมักม่วงอันนี้อืม
เออ ไปที่เขากับบีบไหนออกพี่น้องครับบีบไหนออกเสียเอาเขายัดแม่นบ่ย้าย
จ้าเขาญาติมัน
แต่ว่าบักม่วงน้ำอื่นเฮ็ดบ่ได้เด้บักม่วงนี่รู้สึก
โอ้กะบอละ
อืม
บักม่วงอันอื่นเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องครับนี่ครับนี่คือนี่นี่เอาให้ย้ายสาธิตการ
เนี่ย อันนี้ก็ เฮ็ดให้ลูกกินจ้าจี
เอา อืมเฮ็ดให้ลูกกินงัดเขาครับพี่น้องงัดงัดเอองัดตรงนี้
เอาเขาใส่บัดนี้ แต่ลูกอันน้อยๆนะ
อืม เออ
เพิ่น
อืม
เขาใส่
บักม่วงน้ำอื่นเฮ็ดบ่ได้กับมันอาจสิเปียกหนาเนาะยายเนาะ
จ้า
อันนี้เขาเอิ้นว่ายัดเขาใส่บักม่วง
อ่า
<laughs> ปลาทิ้นก็เอาออกมากิน
แล้วเปิดเปิดโทรทัศน์บางหันเปิดหมอลำกับมิจ้าหมอลำบ่ล่ะ
เออ
ก็เบิ้งผู้เมื่อละเบิ้งน้องเบี้ยนเบิ้งมันหยังก็อากี้
เออ เออ
ลำอยู่นี่
อืม
สร้างอันแปดสิบสามนั่น
เออที่สาม
บัดนี้ก็เลยว่าโอ้ย เมื่อเช้าก็เล่นตลกที่หยังง่ายกินเปียงเนี่ย
เออ
ขนาดไหนบุ
อันนี้บนยากินปิงครับยายกินบักม่วง
จ้า
พักนี่ซื้อมาแต่ใส่อ่อนมาเอามาแต่ใส่ก็ได้สิแยงไปเยอะ
ไป ให้ลูกไปซื้อกับเขาไปได้แกงขี้เหล็กมาให้เมีย
ไปยังคือไปซื้อยางพักกิเล็กมาที่นี่คือว่าไปเก็บเอายายอยู่น้าเบือ
ปันปันรู้จัก
โอ้มันบ่แซ่บคือซื้อ
<laughs>
มือวันในแอดดี้พี่องกอยมาหามันก็ ไอเอารถออกรถไม่ลารถเก๋งปที่มันมาให้เจิมรถให้
เอ็ดดี้นะ
เออมัน
เอ็ดดี้สิอยู่ใส่สิอยู่น้ำใสยันน่ะ
ตอนนี้ตอนนี้ไปอยู่น้ำโชคอ่าไปไปซอยโชคทายงานอ่าอัน
ป้าโช คือบ่มาหายายเนี่ย
เออมันมันเฝ้าว่าที่นี่ทะเบียนรถมัน
ป้าฝนก็ตกมันบ่
ทะเบียนรถมันเจ็ดหนึ่งห้า
จี
งวดนั้นโชคมาหาผมขี่รถเบนซ์มาหาผมกับทะเบียนศูนย์ห้ามันก็ออกศูนย์ห้า
มา นั่นละ
ปที่นี่บักแอดดี้มานี่ทะเบียนรถมันเจ็ดหนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่ง
กับว่าแน่
มือว่านนี่ขันมามันออกรถตีขันมาหาอาจารย์เด็กสอบคือรถเพิ่นรถ
เออเออฮะ ก็บ่รู้หรอกครับก็บ่รู้ครับที่แน่ๆคือว่าบอกอ่าโชคมีชัยเคยมาหาผมแล้วมันออก
<laughs> คือ คือไอ้ สุกมากก็ออก
ออกศูนย์ห้าแต่ว่าแอดดีมาจะมันเสียวโชคมาให้คือมันเสียว
เออ อีหยังบัดนี้
<laughs> อย่างว่าก็บ่รู้ล่ะ
บอกแม่หนึ่งห้า
เจ็ดหนึ่งห้าสี่เจ็ดหนึ่งห้าเอออ่าทะเบียนรถอ่าเออ
เจ็ดหนึ่งห้าโอ้ เจ็ดหนึ่งห้า
เอามาหายายบ่พ้นเรื่องนี้หรอกพี่น้องครับ
ไปดีกว่า
<laughs> สาธิตการบ่ายข้าวนะครับเขาเอิ้นหยังบัดนี้เขายัดมันย้ายนี่
ได้ ข้าวยัดบักม่วงมาเด้อกินเด้อ
เออ
บ่แก้วมากินข้าวยัดบักม่วงเด้อ เมื่อนั้นบุญเพิ่นก็บ่เฮ็ดง่ายดอกเพิ่นเฮ็ดต้มเงินซื่อๆ
<laughs> คือกัน
ก็บ่มาอันกินข้าวต้มนั้นยายขึ้นฮอดบ่แก้วก็เลยห่อข้าวต้มไปใส่ในบักทั่ว
เออ เออเออเออ เอ อ คือหอดบัวเจียวคือหอดแต่บัวเจียวเนาะ
<laughs> ขึ้นฮอดคู่คนมื้อใดล่ะสิมาหายายอีกไอ้โชคแม่ก็ขึ้นฮอดคือกั
เออ เออเออคือหอดสุคนที่อยู่ไกลๆเนาะอืม
น ขึ้นฮอดเบิดอะไรที่ใส่ก็ขึ้นฮอด
อ่าซุ่มอยู่ไกลนี่มันขึ้นฮอดกับว่าได้พ้อกันง่ายดอกจะสิได้กลับยามใด
เอา เอามือว่านี่ไปหน้าเด้อ ก็ไปหันละบองเพิ่นมาแสดงก็ขึ้นฮอดคือเก่า
เออ ได้หลายบ่ยายคือว่าไปหาอันบักหอย
ได้บอกให้อันที่เนื้อหารไว้บ่แล้วก็ออกเลขหาดอกมันบ่นั่นมันฝนตกเลยยังลงไปข้าวนึงก็ได้ไหมฝนเศร้าก็เลยไปเก็บดอกแค่นี่ล่ะมาแบ่งกัน
โอ้ย เออ ประเทศบีบใส่ปากเลยพี่น้องครับเออกินแบบนี้ครับนี่นี่ครับยายสาธิตให้เบิ่งอันนี้คือบักม่วงน้อยครับหายากครับ อ่าบักม่วงนะอื่นซื้อมันแต่แท้บักม่วงน้อยบ่ยาย
มองหน่อยเลยคนผ้าอื่น
เออ เออผู้เฒ่าผู้แก่พระเอิ้น
เดี๋ยวอัน
อืม
ก็จะปวดท่าทานบางหันให้เบิ่งบุญมาให้แม่ดูน้องมันมีอันไหนเออเบิ่งเขาเลยสาธิตบักม่วงให้เบิ่ง
เออ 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 เออ
บักม่วงน้ำดอกไม้อันเหลืองเหลืองมันใหญ่ๆแหมเขาว่ามันเป็นยาต้านท่านมาเล่งอีหยังได้แก้หยังได้หงน้องโอ้สารพัดจัง
เออ เออเออ อืม
ก็เลยว่าไปสร้างเถอะเว้ยกูเบาหวานกูขึ้นสูงกูบอกม่วงมากินกันว่าหัน
อืม พี่น้องครับพอดีมาฮอดบ้านยายแล้วเดี๋ยวสิไปต่อยบักกูดจักสีหานไว้กัน
ไป ไปตรวจเมื่อนั้นบ่ขึ้นหน่อยเด้อกินบักม่วงแล้ว
อีหยังอ่ะ
เบาหวานร้อยเก้าสิบ
ป้าทั่วไม่ได้หลายแท้
กินบักม่วงแมวเลิกขึ้นไร
อย่ากินหลายตัว
<laughs> มาดิหมอแล้วนะเดือนเดียวนึงบัดนี้จะกินนะสามเดือน
เออ อืม
เบาหวานขึ้นสูง
ครับพี่น้องครับยายเป็นโรคเบาหวานแต่ว่ามันขึ้นฮอดร้อยเก้าสิบหมอบ่ตกใจบ่ เออลืมถามสรุปแล้วมื้อนั้นได้ไปบ่ถึงได้ไปฉีดบ่ล่ะยาย ที่ว่ามื้อว่าสิเข็มที่สามเข็มกระตุก
บ่แล้วจานบ่ไปจำ
ยันเลยเลยบ่ไปซ้ำ
ได้
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้แหละครับพรคลิปหน้าก็แล้วกันแวะมาเล่นน้ำยายซื้อปะทินฝนฝนเริ่มเศร้าเอียนแล้วมาตั้งแต่ตลาดอ่าไปมาตั้งแต่ตลาดก็เลยแวะมานี่
ยกก็จะไปก้นปลูกก็ไม่ได้นะ
บ่มันยังแกนอยู่บ่
แกนหลายหมู่ว่านแกนหลายหาเครื่องพ่อเปียก
แกนแต่ว่าหูหลายมันบ่ยาย
โอ้หลายเพิ่นไถหน้าออกก็เลยไปก้นน้ำเพิ่นมองไถหน้าโอ้ยแกนหลายของไปได้พัดตู
บ่โอ้ เออเดี๋ยว
แล้วไม่ได้กิน
บ่แน่ดอกค่ะมันตกจนน้ำโหมันอาจสิได้นั่นแล้ว ผมไปตลาดมื้อวานไปพ้อซุ้มหนึ่งขายอึ่งแม้ฝนตกใส่ขึ้นได้มาขายอึ่งแต่คือบ่กล้าถามราคาดอกบ่กล้าถามดอก
อยู่ตลาดไหน ตลาดอาหารเท่านี้
แม่นครับคือบ่กล้าถามดอกฮู้ว่าต้องบอกว่าโลเท่าใดอยู่แล้วนะ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวพรคลิปหน้าแล้วกันอยู่ดีมีแห้งสมุนคนความเจ็บจะใส่ความไข่จะสมีอันนี้ตำหุงย้ายตำเอง
จ้าตำหมก
อ่าตำเองแล้วบัดที่นี่ก็ไอไอ
เจ็บก็ไปซื้อแล้วตำเอาเอง
เออเออตำเองแซ่บก็ไปซื้อ
จ้า
แต่ว่าบ่แซ่บเท่าร้านเจวอดอก <laughs> แล้วบัดที่นั่นนี่ก็ซื้อเอง
<laughs>
อันนี้
คือ อันนี้ก็เก็บมา
เฮ็ดเอง เออ
อันนี้ซื้อไว้มาเดียวได้หลายมือแล้วกินแค่ละโซน
เออ เออ เออ
มันยังบ่ได้นะ
เอาเอาเอายาย
ได้กินกินแซ่บหลาย
ไปแล้วยายบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย